อ่ะกล้องซูมลงมาดูตรงนี้ได้นี่
เพื่อที่ เพื่อที่จะได้ง่ายพี่
ลูกค้าคนนี้ขยันมากเลยดูเห็นไหม ดังเอาผ้าเรียงใส่ถุงแยกไว้อย่างนี้ ใช้เวลานานนะเนี่ย
นานครับ
เนี่ยพวกกล่องๆพวกนี้มีลุ้นหน่อย
มีเยอะเลยครับ
เยอะนะ
ในนี้ในนี้เต็มเลยครับ
โอเคเดี๋ยวไล่ๆดูไป
แล้วก็ในนี้ก็เป็นแบบ พระที่เขาเก็บไว้เยอะแยะเลย
อืมอืมอืม
ที่ไล่ดูได้เลย
ได้ครับ
ได้ครับ
เนี่ยพวกนี้แท้นะแต่ว่ามันปีสามกว่าหมด
อืม
เนี่ยพวกนี้ก็ต้องเล่นศูนย์กว่าหนึ่งกว่า พระใต้ก็เยอะนะเนี่ย
ใช่ของ
เขาอยู่ทางใต้เหรอ
คนใต้ ใช่ครับ
อันนี้ถ้าแท้เล่นนะแต่นี้เป็นรุ่นหลัง มันเป็นรุ่นที่ไม่ทันท่านครับ
ผมก็เอ๊ะว่าไม่รู้จะทำไงส่งให้พี่ดีกว่า ลองให้พี่มาดูมาคัดดู
มาคัดดูว่าไหนพอได้
ใช่ครับ
เพราะไม่งั้นถ้าเราดูเององค์หนึ่งมึนแน่นอน
ใช่
ดูทีละองค์ไล่ทีละองค์เนี่ยเช็คมึนแน่นอน
อันนี้ก็เป็นกล่อง
พักกล่องนะ
ใช่ครับเป็นครับเป็นกล่อง อันนี้ก็จะเป็นคามที่พ่อเขาเก็บเก็บไว้ไม่รู้ว่าใหม่
ได้ครับ
อันนี้ก็ของ
อืม แต่พระใหม่ๆเราก็ประมาทไม่ได้นะเพราะว่าถ้าไม่พระใหม่ๆบางครั้งก็เล่นกันก็มีครับมันถึงต้องบอกว่าเราต้องดูไง
ผมก็ไม่รู้ที่บางองค์ก็ดูเก่าไปเลยครับ
อืม อ๋อซองนี้จะเป็นซองที่แยกๆไว้ใช่ไหม
ใช่ครับผมแยกผมเขียนเลขไว้เขียนอะไรไว้
อืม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 โอเคอย่างนี้มีลุ้นหน่อย
ผมไม่รู้
นี่ผมเทเลยนะ
ได้ครับเลือกเลือกเต็มที่เลยครับพี่
ถามว่าจำนวนคุณก็เยอะเยอะนะเนี่ย
เยอะ
เยอะนะเนี่ยไม่ใช่น้อยๆนะเนี่ย
เยอะที่พวกพี่เขาเก็บไว้เยอะ
อืมไม่ใช่น้อยๆเลย
ผมก็มานั่งใส่จนแบบ แยกพอพี่จะมาผมก็นั่งใส่ให้แล้วก็ทำไว้ให้
โอ้โหดูเลยจำนวนค่อนข้างเยอะดู แยกใส่ถุงไว้หมดเลย อ่ะกล้องซูมลงมาดูตรงนี้ได้นี่
เพื่อที่ เพื่อที่จะได้ง่ายพี่
ลูกค้าคนนี้ขยันมากเลยดูเห็นไหม ดังเอาผ้าเรียงใส่ถุงแยกไว้อย่างนี้ ใช้เวลานานนะเนี่ย
น่า
นี่ใช้เวลากี่วันเนี่ย
โอ้
เป็นเดือนมั้งนะ
ประมาณนักอาทิตย์หนึ่งครับแล้วผมทำงานด้วยผมก็นั่งใส่นั่งใส่เอาถุงเขาเขาเขาแล้วผมก็นั่งเขียนเลขนู่นนี่นั่นสามศูนย์ในนี้เลขอะไรยังไง
ใช่ไหม อืม อืม ขยันขยัน โอเคครับ
ของครับพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ที่เหลือก็หยอดรอไว้ก่อน
ได้ครับ